ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทานที่ให้แล้วในสงฆ์แบบใดจึงมีผลมาก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า 152 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 23 หน้าที่ 301 ข้อที่ 149 ภิกขุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกเหล่านี้ เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า8จำพวกอะไรบ้างเล่า8จำพวกคือ 1. พระโสดาบัน 2. พระผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งโสตาปัตติผล 3. พระสกทาคามี 4. พระผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล 5. พระอนาคามี 6. พระผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล 7. พระอรหันต์ 8. พระผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอรหันต์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกเหล่านี้แล เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ผู้ปฏิบัติแล้ว4จำพวก และผู้ตั้งอยู่ในผลแล้ว4จำพวก นี่แหละ สงฆ์ที่เป็นคนตรง เป็นผู้ตั้งมั่นแล้ว ในปัญญาและศีล ย่อมกระทำให้เกิดบุญ เนื่องด้วยอุปธิแก่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้มีความต้องการด้วยบุญ กระทำการบูชาอยู่ ทานที่ให้แล้วในสงฆ์ จึงมีผลมาก ดังนี้